หากจะกล่าวถึงประเทศที่มีอารยธรรมอันเก่าแก่ มีประวัติศาสตร์ ความเป็นมาอันยาวนาน รวมถึงมีสถาปัตยกรรมอันงดงามที่สุดอีกประเทศหนึ่งของโลก คงปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือประเทศอิตาลี อิตาลีมีชื่ออย่างเป็นทางการคือ สาธารณรัฐอิตาลี Italian Republic เป็นประเทศในภูมิภาคยุโรปใต้และยุโรปตะวันตก ตั้งอยู่บนคาบสมุทรอิตาลี และถูกคั่นด้วยเทือกเขาแอลป์ทางตอนเหนือ อิตาลีมีพื้นที่ 301,340 ตารางกิโลเมตร ถือเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 10 ของยุโรปตามขนาดพื้นที่ มีพรมแดนติดกับประเทศฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรีย สโลวีเนีย และดินแดนแทรกขนาดเล็กตั้งอยู่ภายใน ได้แก่นครรัฐวาติกัน และประเทศซานมาริโน อิตาลีมีอาณาเขตใกล้กับเกาะต่างๆ กว่า 800 เกาะ โดยเกาะที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดคือเกาะซิซิลีและซาร์ดิเนีย อิตาลีมีประชากรประมาณ 60 ล้านคน และมากที่สุดเป็นอันดับ 3 ในสหภาพยุโรป มีเมืองหลวงสำคัญที่สุด และเป็นเมืองที่มีความมั่นคงและแข็งแรงอย่างยาวนาน ทางด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และการเมืองการปกครอง นั่นคือกรุงโรม ยังมีเมืองอื่นๆ ซึ่งเป็นศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยว เศรษฐกิจ วัฒนธรรม ได้แก่ มิลาน นาโปลี ตูริน ปาเลโม โบโลญญา เจโนวา ฟลอเรนซ์ และเวนิส มีสัตว์ป่าพื้นเมือง และมีธรรมชาติอันงดงาม มีอากาศค่อนข้างจะหนาวเย็น มีเมืองในชนบทต่างๆ ซึ่งมีเขตปกครองตนเองด้วย อิตาลีมีประวัติศาสตร์ความเกี่ยวพันกับชนเผ่าโบราณมากมาย โดยเฉพาะชาวโรมันโบราณ ซึ่งมีบทบาทในการพิชิตบริเวณเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก็เป็นทะเลที่ล้อมรอบอิตาลีในปัจจุบัน มีแฟชั่นอันงดงาม มีเมืองสำคัญที่เก่าแก่และงดงามเป็นอย่างมาก เมืองหลายเมืองอยู่ในชนบทก็มีอากาศค่อนข้างที่จะหนาวเย็น ส่วนใจกลางคือกรุงโรมก็มีสถานที่สำคัญ เช่น สนามกีฬาเก่าแก่ และมีจัตุรัสอันเต็มไปด้วยวัฒนธรรม มีบันไดสเปนซึ่งถือเป็นสถาปัตยกรรมอีกหนึ่งอย่าง และมีเมืองสำคัญหลายเมืองที่มีสถานที่ก่อสร้างที่งดงาม มีน้ำพุโบราณอยู่ในใจกลางเมืองสำคัญ หมาป่าอิตาลีถือว่าเป็นสัตว์ประจำชาติของอิตาลีที่สำคัญ มีธงชาติที่มีความเด่นเป็นสง่า อิตาลีเป็นประเทศขนาดไม่ใหญ่มากนัก แต่มีความมั่นคงด้านการเมืองการปกครอง โดยมีรัฐสภาที่โดดเด่น เป็นที่ทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติ มีทำเนียบประธานาธิบดี เป็นของฝ่ายบริหาร และมีพิพิธภัณฑ์ในกรุงโรม ปัจจุบันอิตาลีมีประธานาธิบดีคนล่าสุดคือเซร์โจ มาตาเรลลา และมีนายกรัฐมนตรีคือจอร์จา เมโลนี